สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Heaven Heroes มนุษย์เทพปีศาจศาสตร์ศาสตร์ <laughs> มันคือเกม Heaven Heroes นะคะ หรือว่าเขามีชื่อภาษาไทยด้วยนะว่าเป็นมนุษย์เทพปีศาจซึ่งดูไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้อาจจะมีความหมายว่าแบบมันมีแบบหรือหลายเชื้อชาติเผ่าพันธุ์อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ เพราะว่าเท่าที่เล่นมามันก็แบบมีอะไรหลากหลายค่อนข้างเยอะมากนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวละครมันค่อนข้างน่ารักเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือตัวละคร ของ Kukku ตอนนี้ ดูนางเป็นโปเซดอน ดูดิเหมือนโปเซดอนไหมเกมนี้นี่เด่นที่ตัวละครจริงๆนะ คือแบบ ตัวละครน่ารักอะอย่างเงี้ยสาวๆน่าจะชอบเนอะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเฮ้ยเกมเนี้ยทำไม ถึงต้องเล่นนะคะ คือเห็นสักพักหนึ่งแล้วล่ะเกมเนี้ยเห็นพวก trailer ใช่ปะตอนแรกอะแล้วแบบ ก็ตอนแรกเฉยๆแต่พอเห็นตัวละครตัวหนึ่งค่ะ แม่ นี่แหละต้องบอกว่าจะเล่นเพราะตัวนี้เลย <laughs> เดี๋ยวเปิดให้ดู คือมันคือตัวนี้ <laughs> คือชอบตัวนี้มากเป็นพิเศษที่สุด <laughs> ดูดิ อ้อ ลุง <laughs> เผลอเรียกลุงไปโดยปริยาย หน้าคล้ายๆลุงตืด <laughs> คล้ายๆลุงคนหนึ่งอ่ะคุณลุงตืดเนี่ย เหมือนปะ เหมือนมาก คือเจอตัวละครตัวนี้แล้วแบบ โอ้โหมันต้องเล่นแล้วแหละ <laughs> คืออยากเล่นขึ้นมาทันทีเลยคือลุงแบบลุงดูแบบ ลุงคะ คิ้วลุงเนี่ย ถ้าไม่บอกเนี่ยน่าจะนึกว่ามีปลิงเกาะอยู่ <laughs> คือฮามาก เดี๋ยวเราไปดู การเล่นในด่านของเกมนี้กันนะคะ นี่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 เห็นไหม คือพอออกมาใน Adventure Map เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องข้ามไปทีละด่านนะ พอผ่านด่านนี้ก็จะไปยังจุดต่อไปแบบนี้นะคะ ผจญภัยไปเป็นด่านๆนะคะ โดยที่เราก็เอาไป4ตัวแบบเมื่อกี้แหละ เดี๋ยวเราไปลอง เล่นดู ปึ๊บ นี่ แล้วเกมนี้มันดีตรงไหนรู้ป่ะ มันมี auto เห็น auto ไหม นี่คือการกด auto คือเล่น chill มาก <laughs> เป็นการเล่นที่ chill มาก คือกด auto นะคะ นี่ กด auto อย่างเดียวนี่มีตัวแท้งนี่ ถ้าเลือกอย่างพี่กูนะก็คือมีตัวแท้งตัวหนึ่งเห็นป่ะ แล้วเราก็ยืนไกลๆ ยิงไกลๆ นี่ดูลุง ดูลุง ดูลุง โอ้โห ลุง ลุงซอยยิก เจอบอสแล้วค่ะ เร็วไหมเล่นง่ายมาก แล้วเราก็สามารถกด skill ได้นะคะ เวลามันขึ้นแบบนี้ skill ฟึบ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 โอ้โห ดูหลอดเลือดบอส ดูหลอดเลือดบอส ลดละนาว ไหนดู skill ลุงดิ นี่ต้องเล็ง ต้องเล็ง ลุง โชว์ skill หน่อย โอ้โห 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 โอ้โหโห ใช่ย่อย ใช่ย่อยเนี่ย มาดู skill ตัวนี้บ้าง เน่ ตัวนี้เป็น mermaid นะคะ ก็น่าจะเป็นแวบนี่ คลื่นน้ำ คลื่นน้ำนี่ <laughs> พัด นางเป็นไฟอยู่โดนน้ำไปนี่น่าจะแพ้ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอตูก่อน ตูขอโชว์ท่า นี่นี่นี่ ขอโชว์ท่าก่อนปึ๊บ นี่ โอ้โห มี slow motion ด้วย สวยงามอลังการ เรียบร้อย คือเล่นง่ายเลเวลขึ้นง่ายด้วยอะ่ะ แล้วก็มันจะมีตรงนี้นะคะ นี่สมุดสะสมนะคะ ตรงนี้ booklet นี่ มันมีแบบ คือเราพอเรามีตัวละครตัวใดตัวหนึ่งนะคะ เราก็สามารถเข้ามาดูในนี้ได้ มันก็จะเป็นเหมือนสมุดสะสม <laughs> ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ <laughs> ตัวนี้เหมือนหงอคงบวกคูริลินเลย <laughs> ฮาฮาไปอีก เออมีตัวแปลกๆ เอ้ย ตัวนี้เหมือนในเกมอะไรอะโยกังวะ เหมือนเนอะ เออ เหมือนมันเหมือนเอาหลายๆเกมมารวมกันน่ะ เฮ้ย นี่มันอวตารอวตารนี่นา เฮ้ย ตัวสวยอะอันนี้เหมือน อะไรนะเซเว่นไนท์ปะเฮ้ย ตัวนี้เหมือนหนังเรื่องหนึ่งเนาะว่าไหม อันนี้เป็นลิโป้ใช่ไหมลิโป้ อันนี้น่าจะเป็นลิโป้นะ <laughs> ลิโป้จากสามก๊กใช่ไหม เออ ตัวอะไรอ่ะ ดูน่ารักจัง เฮ้ย <laughs> บูทลีเหรอ ถือกระบอกสองท่อน ชุดรัดมาก <laughs> ชุดรัดติ้ว <laughs> โอ้ยขำ ชุดนางโคตรฮาโหแล้วพี่ควงกระบองด้วยนะโคตรเลิศอ่ะโหยตัวนี้เจ๋งอ่ะอยากได้จังเลย โอ้ยขำโอ้ยแฟรงเกนสไตน์เฮ้ยเลิศเลิศมีแฟรงเกนสไตน์ด้วยค่ะโอ้ยนางหาวนางหาวนะโอ้ คุ้นๆไงไม่รู้ตัวเนี้ย ตัวมันคุ้นๆทั้งนั้นเลยอุ้ย เฮ้ยโคตรเท่อะมังกรสองหัวหูอยากได้เลยอะอยากได้เลยอะ เอาทะเลาะกันเองด้วยทะเลาะกันเองด้วยหัวทะเลาะกันเองด้วย เอ้ยแต่ดีอะหาได้จากที่ไหนอะ ขอได้ไหมเฮ้ย เดวิดจอน <laughs> เฮ้ย นี่มันทึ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 น Pirate of the Caribbean เลยเพลงลอยมาเลยนะคะนี่เดวิดโจนส์นะคะเฮ้ย เลิศเนอะ แต่ดูแล้วแยงๆไงก็ไม่รู้นี่ดูท่านางเกี่ยวกับปลาหมึกทั้งนั้นคราเคนคราเคนโหคือนี่แค่ดูฮีโร่ มัมมี่ตัวนี้เหมือนในเรื่องไอ้นี่เลยอะไรนะ อะไรนะ ไอเนี่ย Hotel of Transylvania เออตัวนี้เลยนะคะ เลิศ อันนี้ Hellboy โอ้ Hellboy ก็มาว้า เฮ้ยชาร์กี้ <laughs> เฮ้ยชาร์ก เอาเว้ยฆ่าหันศพ ชักกี้ชักกี้ก็มา เอ๊ะ ตัวนี้เนี่ย เหมือนเพิ่งอัปเดตลงใน ROV ป่ะ <laughs> รู้สึกคุ้นๆรู้สึกคุ้นๆนะ เฮ้ยแพนด้า <laughs> รู้สึกคุ้นๆแปลกๆ กลับมาแล้ว โอ้โห แต่ละตัวสวยงามมาก นี่ก็เพลิดเพลินเลยทีเดียว เดี๋ยวเรา ไม่ได้ เกมนี้มันต้องแบบ ต้องมีฮีโร่เจ๋งๆ เพราะฉะนั้นเราจะมาสุ่มกาชากันนะคะ นี่ <laughs> summon ฮีโร่นะคะ10 summon 2,500 เพชร ถ้า summon อันเดียวเนี่ย288 ถ้า10 ตัวเนี่ย200 2,500 เพชรนะคะ ก็ถูกลงไปเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้น จัดไป 10 อันดูสิจะได้อะไรบ้าง ขอตัวผู้หญิงได้ไหม เฮ้ย Holy Knight ได้มาแล้วค่ะ1ตัว สวยงาม อุ้ย ตัวนี้ซ้ำอ่ะ ไม่เอาอ่ะ อยากได้มังกรสองหัวเมื่อกี้ ปึ๊บ ต่อฮะ เฮ้ย ตัวนี้สวย ลิชค่ะโห ดูไฮโซฝุดๆอ่ะ ไปฮะ ตัวถัดไป เอ้ย เฮ้ย น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยค่ะ Arm Queen ใช่ไหม ตัวเล็กๆ น่ารัก ตัวต่อไป อ้าว มันมีได้ซ้ำด้วยหรอ ไม่ควรจะซ้ำป่ะ เอ้ย ตัวอะไรอ่ะ ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ Troll Shaman นะคะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย น่ารัก น่ารัก โอ้ย ชอบ ชอบตัวนี้ โทบี้ โทบี้นะคะ หุย น่ารักจังเลย อ้าว อินดี้ไปอีกละ เยอะไปปะ อีก2ตัวค่ะ ซ้ำอ่ะ อึ๊บ เซ็ง ได้มา10ตัวตามนี้นะคะ Holy Knight Capricorn Lich Arm Queen นะคะ Arm Queen นี่ซัดมา3ตัว นี่บวกกันแล้วเพิ่มพลังได้ปะ Troll Shaman นะคะ Toby น่ารักมาก แล้วก็ไข่ เดี๋ยวไปดู Toby หน่อย ตัวนี้ อู้ ตัวนี้ก็ B นะคะ เดี๋ยว ขอเปิดอีกรอบได้ไหม กาชา <laughs> ขอเปิดอีกสักรอบได้ไหม คือแบบ มันก็มีความอยากได้ตัวที่สวยๆ อะไรอย่างเงี้ย จัดไป อะไรอ่ะ ได้ตัวอะไรมาเนี่ย ไม่เอา อย่าเอาตัวน่าเกลียดมาสิคะ เอ้ย มาแล้ว Little Red Hood นะคะ เริ่มมีตัวน่ารักมาแล้ว ต่อไป Hellboy ว้าวได้ Hellboy ด้วยค่ะ ต่อฮะ เฮ้ย มาแล้ว ตัวผู้หญิงนะคะ Dark Blade น่ารักเหมือนกัน เราต้องพยายามเอาแรง B ใช่ไหม นี่เอาความน่ารักมาก่อน อ้าว เจ๊ ซ้ำอ่ะ ต่อฮะ แรง C ไม่เอา อยากได้ B อ่ะ อ๋อ มาอีกแล้ว รู้สึกว่าหนนี้จะเป็นตัวน่าเกลียดซะเยอะนะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้เหมือนล็อกแมนเลยอ่ะ <laughs> เหมือนล็อกแมน แปลกแปลก อ้าว ลิช ได้ลิชมาอีกแล้วค่ะ อีกทีไหม อีกสักทีไหม เนาะ ขอตัวสวยๆ ขอตัวสวยๆ เอาสวยๆ เฮ้ย แรงเอ ว้าว สตีลแมนนะคะ ตัวนี้เลิศใช่ไหม ดีมาก อีนี่อีกแหละ เฮ้ย อย่างน้อยเราได้ A มานะคะ นี่เลิศ เฮ้ย ตัวนี้มีแล้วนี่ มันได้ซ้ำด้วยอ่ะ มันน่าจะแบบไม่ได้ซ้ำเนอะ เยอะไปแล้วตัวนั้นอะ เอา ED ไปอีกละ ล็อกแมนก็มา ต่อฮะ แรงบี เฮ้ย ตัวผู้หญิง ตัวผู้หญิง ได้ตัวผู้หญิงแล้วค่ะ Dark Hunter นะคะ Steel Man มาอีกตัว จบท้ายด้วยไข่ โอเค พอ เดี๋ยวตังจะหมด ป่ะป่ะป่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูกันว่า ความน่ารักมุ้งมิ้งของแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง แต่แต่ละตัวที่เลเวลน้อยมากนะ คือเป็นตัวใหม่หมดเลยนะคะ เลเวลอาจจะน้อยหน่อย จะรอดไหม ทั้ง4ตัวแน่ อัพเลเวลเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นดูก่อน ว่าเป็นยังไงบ้าง ทั้ง4สาว จะสวยแล้วก็เก่งแค่ไหน อ๋อ อันนี้เหมือนเป็นอะไรนะ เหมือนเป็นการปกป้องหินน่ะ เหมือนป้องกันหินนะคะ จากตัวแบบ monster ที่จะเข้ามาตี เนาะ ปกป้องหินค่ะ อ๋อ ใครเนี่ย บอสเหรอ บอสมาฮะ ฆ่าบอสด่วน ยิงมันอาชา เอ๊ะ เดี๋ยวยิงถูกทางปะเนี่ย โอเค เฮ้ย ได้ท่าแล้ว บอส จัดไป ยาก นี่ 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 โอ้โห หลอดเลือดเยอะเหรอ เยอะเหรอ อยู่นี่ใช่ไหม จัดไป กระหน่ำ กระหน่ำ ยังไม่จบ ต่อ ต่อเลย ยิงกันแหลกลานมากตอนนี้ ชนะแล้ว ว้า นี่ ได้ EXP เพิ่มกันไปนะคะ แล้วก็ได้ของมา ของพวกนี้ก็เอาไว้เพิ่ม EXP ได้นะคะ ได้เพชรด้วยอะ เกมนี้หาเงินง่ายอยู่พอสมควรเลยนะคะ และเพชรก็หาง่ายด้วย อีกสักตา เอาแบบทั่วไป นี่ไง เด้ ก็ต่อสู้แบบนี้นะคะ แล้วก็เรากดออโต้ไว้ มันก็จะเดินให้เองแบบนี้นะคะ ดีดีอ่ะ นี่ แล้วตัวผู้หญิงน่ารักมุ้งมิ้งมากๆ เอ๊ะ ตัวนี้เป็นตัวแทงเหรอ นางไปอยู่ข้างหน้าเลย ถึงบอสแล้วค่ะ เน่นี่บอสเหรอ ทำไมดูแบบไม่ค่อยเก่ง มาฮะ เอ้ย เราต้องปล่อย skill ย่า เน่ต้อง summon มังกร skill ที่2จัดไป โอ้โห ทีเดียวตายเลยฮะ พูดเลยว่าโหด ได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ ได้เพชรอีกปะ ฟืบ อ๋อ ได้ของเพิ่มเลเวลนะคะ ดูสิเล่นง่ายมากเลย อุ๊ย บอส ดูเท่อะดูเท่ จัดไหม จัด อันนี้ได้10เพชรด้วยนะคะ ชนะครั้งแรก ไปฮะ ลุย เอ้ย <laughs> ตัวน่ารัก ตัวน่ารักมาก ใส่หมวกแบบ ใส่หมวกวิสาด เอ้ย ของ นี่โลภ <laughs> มีความโลภ แวะเก็บของด้วย ต่อฮะ เน่ หุย พอเลเวลเยอะนี่ รู้เลยว่าเก่ง คือก่อนที่เราจะเอาตัวมาเล่นน่ะ ก็ up level มาสักนิดนึงค่ะ แล้วมันจะเล่นง่ายแบบนี้นะคะ อย่าบ่น จัดไป skill ไป มังกร เจอมังกร ว้า เน่ เผา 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 ลุง ลุง เผาไปเลย เผาลุง ยาก นี่ ท่านี้ เมื่อกี้นี่ ลุงตายมาแล้ว อ้าว ชนะเหรอ ทำไมง่ายอ่ะ <laughs> ง่ายจังเลยค่ะ โอ้ up level ด้วย นี่ไง ได้เพชรด้วยนะคะ ดีดีอ่ะ โอ้ ให้ไปที่ Score Battle ไหนลองสิ โอ้ ให้ลอง challenge เหรอ ตัวไหนดีอ่ะ เฮ้ย โทบี้นี่มีคนเล่นด้วยอ่ะ จัดสิ Attack สู้เลย อันนี้ auto ได้ปะ โอเค auto ได้ <laughs> เราก็ auto ไปแล้วกันเนอะ เฮ้ย ไปฮะ เน่ auto auto ด้วย เล่น auto ด้วยนะ คือ auto มันก็เก่งอยู่แล้วไง ชึบ ยากเน่ double kill ว้า เฮ้ย ถ้ารู้ว่าจะชนะง่ายขนาดนี้ มันก็จะเป็นแรงค์ใช่ไหมคะ เหมือนจัดอันดับใช่ไหมอันเนี้ย ไปฮะ เฮ้ย ยืนฉีกออกมาหน่อย ไม่ใช่อะไร เวลาโดนจะได้แบบ เอ้ย อย่าเข้าไปในกลุ่ม อย่า เอาแล้วตาย ทำไมเพื่อนตาย ทำไมเพื่อนตาย ทำไมเพื่อนตายล่ะ double kill แล้ว ฉันโดนลุมอยู่ ฉันโดนลุมอยู่ตอนนี้ เอ้ย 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 <laughs> วิ่งหนี <laughs> มีวิ่งหนีด้วย ฉันกำลังจะตาย ฉันกำลังจะตาย ฆ่ามัน ฆ่ามัน เอาให้ตายสักตัว สักตัว สักตัว หลบ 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 เราน่าจะไม่รอด นี่แน่ เฮ้ย ฆ่าได้แล้วเนี่ย เอ้ย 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 โอ้โห เสียดายจุงเบย เราอาจจะชนะก็ได้ เอ้ย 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 รอ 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 เออ สตันด้วย สตันจะชนะ ชนะได้ไงวะ โอ้โห เลือดเมื่อกี้พูดเลย ผ่านแล้วนี่ไง เข้า PVP ได้แล้วค่ะ กดเลย ว้าวว้าว โอ้ สู้กับใครดี คนนี้ละกัน ดูน่าจะ พอสู้ได้มั้ง <laughs> น่าจะพอไหว PVP นี่ไม่กด auto ได้ปะหรือยังไง หรือกด auto ไม่ได้หรือยังไง เอ๊ะ หรือมันเล่น auto อยู่แล้ว หรือปะ เออ เราทำอะไรไม่ได้ค่ะ มัน auto เอง เอาแล้วอีนี่ อีนี่ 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 จะตาย จะตาย จะตายนะ เออ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งตัว นั่นไง นั่นไง เกือบแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เย้ เราตายไปตัวหนึ่งค่ะ อันนี้คือมันเล่นเองนะ เฮ้ย หูได้เพชรด้วยอ่ะ มันได้เยอะเลย 192 เนี่ย ว้าว โอ้ ต้องมาเล่นแล้วค่ะ PVP มาฮะ สตาร์ทแล้ว อีนี่นี่ชอบไปอยู่หน้าหน้าเนอะ อุ้ยเนี่ยเขามีตัวแท้งเนี่ยเห็นปะ เราต้องหาตัวแท้งค่ะเราขาดตัวแท้ง ตัวที่แบบมายืนข้างหน้าแบบเนี้ย ต้องมีสักตัว ไม่งั้น อุ้ย เอ้ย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 จะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย จะแพ้นะเนี่ย โดนเขาแบบมีตัวแท้งไง อ้าว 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 งงเลย โหเล่นเพลินเลย เล่นเพลิน เล่นเพลินเลยนะคะเล่นแล้วก็ติดเนาะเล่นแบบโอ้โห <laughs> เล่นไม่หยุดเลย <laughs> ผ่านไปหลายนาทีมากๆนะคะก็มันดีนะกับเกมนี้นะคะ Heaven Heroes นะคะก็เป็นเกมที่แบบมีตัวละครหลากหลายอย่างที่ได้โชว์กันไปเมื่อกี้นะคะตัวละครเยอะมากที่สำคัญคือตัวละครแน่แน่ลุงตืด <laughs> ก็ถ้าใครชื่นชอบนะคะตัวที่มีตัวละครแปลกๆแบบนี้นะคะลองมาเล่นกันดูนะคะสำหรับ Heaven Heroes นะคะซึ่งก็เป็นเกมมือถือนะสามารถโหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android ด้วยนะคะก็เกมนี้เนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบ น่าเล่นแล้วก็มีระบบออโต้ด้วยทำให้เราแบบสามารถที่จะเล่น ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้นึกออกไหมจะเล่นได้นานอันนี้พูดจริงๆนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขามีโหมดเยอะแยะเลยอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะคะมีทั้ง PVP มีทั้ง Arena นะคะคือมีแบบ หลายแบบมากเราสามารถแบบไต่แรงก็ได้นะคะมีแบบ แก้เบื่อได้แบบเยอะมากนะคะก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นเล่นแล้วมันดีนะคะก็ถ้าใครชื่นชอบนะคะอย่าลืม ไปลองโหลดกันมาดูนะคะ Heaven Heroes นะคะแล้วก็เกมนี้เขามีแฟนเพจด้วยนะคะก็ไปติดตามกันได้ในแฟนเพจแล้วกันนะคะถ้าใครไม่รู้ว่าแฟนเพจอยู่ที่ไหนบิวกูใส่ลิงก์ไว้ในคลิปด้านล่างนะคะโอเควันนี้นี่เล่นกันมานานแล้วนะคะก็ต้องลากันไปก่อนดีกว่าเอาไว้เราไปเจอกันในเกมนี้นะคะ Heaven Heroes แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะอยากให้มีคลิปต่อไปกดไลค์ด้วยวันนี้ก็กูลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย